พรานเสือ กับ กระสือพันปี หมู่บ้านบางกลอย เป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ท่ามกลางป่าลึก ห่างไกลจากความเจริญ ผู้คนในหมู่บ้านใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย พึ่งพาการทำนาและการล่าสัตว์ ผู้ใหญ่บ้านชื่อ ผู้ใหญ่นะ เป็นคนที่ทุกคนเคารพนับถือ แกมีอายุ 65 ปีแล้ว ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยย่น สะท้อนประสบการณ์ชีวิตอันยาวนาน หลวงพ่อเสา เป็นเจ้าอาวาสวัดป่าสักทอง เป็นพระที่มีชื่อเสียงในเรื่องไล่ผี ท่านมีอายุกว่า 70 ปีแล้ว มีดวงตาที่เปี่ยมไปด้วยเมตตา แต่ซ่อนความเข้มแข็งไว้ภายใน พรานเสือ ชายหนุ่มวัย 28 ปี มีร่างกายสูงใหญ่ แข็งแรง ผิวสีแทนจากแสงแดด ดวงตาคมกริบเหมือนเสือป่า เป็นพรานที่เก่งที่สุดในหมู่บ้าน เขาถือปืนแก๊ปกระบอกที่ปลุกเสกขึ้นมาเป็นพิเศษ ที่ตระกูลของเขาสืบทอดมาหลายชั่วอายุคน ปืนกระบอกนี้ว่ากันว่าสามารถยิงผีได้ นอกจากนี้ เขายังมีมีดอาคม ที่หลวงพ่อเสาปลุกเสกขึ้นมาเพื่อเขาโดยเฉพาะ ใบมีดจะส่องแสงระยิบระยับ เมื่อมีผีเข้าใกล้ เมื่อถึงคืนเดือนมืด ราตรีที่ไร้แสงจันทร์ เสียงแปลกๆเริ่มดังขึ้นจากป่าลึก ชาวบ้านเริ่มพบหนูนาตายเป็นจำนวนมาก หนูที่ตายมีลักษณะแปลกประหลาด ตัวแห้งเหี่ยวเหมือนถูกดูดเลือดจนหมดตัว ผู้ใหญ่นะ เรียกประชุมลูกบ้านฉุกเฉิน ชาวบ้านทุกคนฟังให้ดี มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นในหมู่บ้านเรา เราต้องระวังตัวให้มาก ในคืนแรกที่เกิดเหตุการณ์ พรานเสือได้ยินเสียงแปลกๆ จากทิศทางนาข้าว เขาจึงเตรียมปืนแก๊ปและมีดอาคม เพื่อที่จะออกไปสำรวจ เมื่อเดินเข้าไปในนา เขาเห็นแสงสีแดงสว่างๆลอยอยู่เหนือต้นข้าว แสงนั้นเคลื่อนไหวไปมา เหมือนกำลังตามหาอะไรบางอย่าง พรานเสือซ่อนตัวหลังกอหญ้า สังเกตการอย่างระมัดระวัง จู่ๆแสงนั้นก็บินมาทางเขา เขาเห็นชัดเจนแล้ว มันคือกระสือ กระสือมันบินวงเวียนเหนือหัวพรานเสือ มีตับไตไส้พุงเป็นเส้นยาวห้อยลงมา ดวงตาเรืองแสงสีแดง ใบหน้าเศร้าหมอง เต็มไปด้วยความแค้น พรานเสือรู้ว่าไม่ควรตื่นตระหนก เขายกปืนแก๊ปขึ้นเล็ง อ่านคาถาที่หลวงพ่อเสาเคยสอนไว้ พอท่องจบก็พูดเสียงดังต่อไปว่า ด้วยพระพุทธคุณ ด้วยพระธรรมคุณ ด้วยพระสังฆคุณ จงให้อาวุธของข้าพเจ้ามีพลัง จงไล่ปีศาจร้ายนี้ไป เมื่ออ่านคาถาจบ ปืนแก๊ปเริ่มเรืองแสงสีทอง พรานเสือ ลั่นไก เสียงปืนดังสนั่นคืนเงียบ แต่กระสือไม่ได้รับบาดเจ็บ มันหลบกระสุนปืนของพรานเสือได้ และบินหนีไปอย่างรวดเร็ว หายไปในความมืด พรานเสือกลับไปหาผู้ใหญ่บ้านนะ เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ผู้ใหญ่ครับ ผมเจอกระสือแล้ว แต่ปืนของผมยิงมันไม่โดน เหมือนมันจะมีพลังป้องกัน ผู้ใหญ่นะ หน้าตาเครียด ถ้าอย่างนั้น เราต้องไปปรึกษาหลวงพ่อเสา ท่านคงมีวิธีรับมือกับกระสือนี้ รุ่งเช้าวันต่อมา พรานเสือและผู้ใหญ่บ้านนะ ไปหาหลวงพ่อเสาที่วัดป่าสักทอง หลวงพ่อเสากำลังนั่งทำสมาธิ อยู่ใต้ต้นโพใหญ่ เมื่อได้ยินเรื่องราวที่เกิดขึ้น ท่านลืมตาช้าๆ กระสือที่ท่านพบเจอ ไม่ใช่กระสือธรรมดา แต่มันคือกระสือที่โดนสร้างมาโดยผู้ที่มีอาคมนับพันปี มันมีพลังแก่กล้าน่ากลัวมาก หลวงพ่อเสาลุกขึ้นยืน เดินไปที่ศาลาการประเรียน เอายันผ้าสีเหลืองออกมา ยันนี้เป็นยันโบราณ สืบทอดจากอาจารย์รุ่นก่อน มีพลังในการขับไล่ผี พรานเสือ ท่านนำไปผูกไว้ที่แขน นอกจากนี้หลวงพ่อยังให้น้ำมนต์และคาถาใหม่ คาถานี้มีพลังมาก แต่จะใช้ได้เพียงครั้งเดียว หลังจากนั้นปืนของท่านจะหักเป็นสองท่อน ใช้เมื่อจำเป็นจริงๆเท่านั้น พรานเสือรับยันและน้ำมนต์ พร้อมท่องจำคาถาใหม่ หลวงพ่อครับทำไมกระสือถึงมาที่หมู่บ้านเรา และทำไมมันถึงจับหนูกิน หลวงพ่อเสาส่ายหัว เรื่องนี้อาตมายังไม่แน่ใจ แต่คิดว่าต้องมีเหตุผลลึกๆ ท่านต้องระวังตัวให้มาก กระสือมักจะเจ้าคิดเจ้าแค้น และมันจะกลับมาแก้แค้น คืนนั้นพรานเสือเตรียมตัวอย่างดี มีปืนแก๊ปและมีดอาคม ที่หลวงพ่อเสาปลุกเสกสำทับลงไปให้ใหม่อีกทีเพื่อความเข้มขลัง ยันผ้าสีเหลืองผูกแขน และน้ำมนต์ขวดเล็กอีกหนึ่งขวด เขาซ่อนตัวในนาข้าวตั้งแต่เย็น รอให้กระสือปรากฏตัว เวลาผ่านไปช้าๆ ราวเที่ยงคืน แสงสีแดงปรากฏขึ้น กระสือบินมาอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่ได้มาคนเดียว มีกระสือตัวเล็กตัวใหญ่ บินตามมาอีก3 ตัว พวกมันบินเวียนเหนือนาข้าว เสียงครางเศร้าโศกดังขึ้น พรานเสือรู้สึกขนลุก แต่เขายังคงสงบใจ เพื่อรอโอกาสที่เหมาะสม กระสือตัวใหญ่บินลงมาใกล้ เริ่มจับหนูนาที่กำลังหากิน พรานเสือเห็นโอกาส เขายกปืนแก๊ปขึ้นเล็ง อ่านคาถาที่หลวงพ่อเสาสอนใหม่ พร้อมกับกล่าวว่า ด้วยอำนาจคาถาศักดิ์สิทธิ์ ด้วยพลังธรรมะอันบริสุทธิ์ จงให้กระสือร้ายนี้ถูกทำลาย ปืนเรืองแสงสีทองจ้า พรานเสือ ลั่นไก เสียงปืนดังสนั่น แสงสีทองพุ่งใส่กระสือ คราวนี้โดนเป้า กระสือตัวใหญ่ร้องเสียงแหลม ล้มลงสู่นาข้าว กระสือตัวอื่นๆบินหนีไปทันที พรานเสือเดินเข้าไปดูกระสือที่ถูกยิง เมื่อเข้าไปใกล้ เขาตกใจมาก กระสือที่เขายิงตาย ไม่ใช่ผีตัวใดตัวหนึ่ง แต่เป็นนางสมใจ หญิงสาวในหมู่บ้าน ที่หายตัวไปเมื่อ2 เดือนก่อน นางสมใจเป็นลูกสาวของช่างทอง หน้าตาสวยอายุ 23 ปี มีคนมารักมาชอบหลายคน แต่นางไม่เลือกใคร เลือกที่จะอยู่คนเดียว เมื่อเธอหายตัวไป ชาวบ้านคิดว่าเธอหนีไปกับผู้ชายต่างหมู่บ้าน ไม่มีใครไปตามหา แต่ตอนนี้พรานเสือรู้แล้ว ว่าเธอกลายเป็นกระสือ ทันใดนั้นนางสมใจที่นอนตาย ลืมตาขึ้นช้าๆ แต่ดวงตาไม่มีความเป็นปีศาจ กลับเป็นตาของคนธรรมดา พี่พราน ช่วยฉันด้วย เสียงเธอแผ่วเบา พรานเสือวิ่งเข้าไปใกล้ สมใจเธอยังมีชีวิตอยู่ เกิดอะไรขึ้นกับเธอ นางสมใจใช้แรงที่เหลือ เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น ฉันถูกแม่มดคนหนึ่งเล่นมนต์ดำใส่ มันอาศัยอยู่ในป่าลึก ชื่อนางขม มันต้องการร่างของฉัน เพื่อใช้ทำพิธีอาคม นางสมใจหายใจติดขัด นางขมบังคับให้ฉัน กลายเป็นกระสือ และออกมาหาเลือดสัตว์ให้มัน เพื่อมันจะได้เป็นอมตะ แต่ฉันไม่ยอม ฉันเลยหนีออกมา แต่มนต์คำยังคงติดมากับตัว ฉันจึงต้องกลายเป็นกระสือ ทุกคืนเมื่อพระจันทร์มืด พรานเสือตกใจมาก แล้วกระสือตัวอื่นๆที่บินไปละ นั่นคือหญิงสาวคนอื่นๆ ที่โดนนางขมเล่นมนต์ดำใส่เหมือนกัน พวกเธอทุกคนไม่ได้ใจร้าย แค่โชคร้าย พรานเสืออุ้มนางสมใจ รีบวิ่งไปหาหลวงพ่อเสา แม้จะเป็นเวลาดึกมาก หลวงพ่อเสายังคงนั่งสมาธิ เมื่อเห็นพรานเสือมาถึง ท่านรู้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น หลวงพ่อครับช่วยนางสมใจด้วย เธอถูกมนต์ดำ หลวงพ่อเสาตรวจดูอาการของนางสมใจ พร้อมกลับพูดว่า เด็กน้อยเจ้าคงรอดแล้ว แต่คำสาปมนต์ดำยังไม่หมด เราต้องไปจัดการกับนางขม เป็นการด่วน หลวงพ่อเสาเอายาสมุนไพรมาให้นางสมใจกิน และสวดคาถาบำบัด นางสมใจจะหายดีชั่วคราว แต่ถ้าไม่ได้กำจัดนางขม คำสาปจะกลับมา และแรงกว่าเดิม หลวงพ่อเสาเตรียมเครื่องราง มีทรายเสก ไม้เท้าอาคม น้ำมนต์แบบพิเศษ และเครื่องรางอื่นๆอีกมากมาย พรานเสือ ท่านต้องไป แต่ครั้งนี้จะอันตรายมาก แม่นางขมมีอายุมากกว่า200 ปีแล้ว เป็นแม่มดหมอผีที่ทรงพลังที่สุดในแห่งป่านี้ พรานเสือตอบอย่างไม่ลังเล ผมพร้อมแล้วครับหลวงพ่อ เพื่อชาวบ้านทุกคน และเพื่อสมใจ รุ่งเช้าวันต่อมา พรานเสือและตาฉ่ำซึ่งเคยติดตามพรานเสือเข้าป่าเป็นประจำ ได้เริ่มเดินทางเข้าป่าลึก ตามที่นางสมใจบอกไว้ พวกเขาเดินทางไปหลายชั่วโมง ผ่านป่าไผ่ ป่าสัก ลำธาร แล้วมาถึงภูเขาหินสูงชัน บนภูเขานี้มีถ้ำลึก ที่แม่นางขมอาศัยอยู่ ระหว่างทางพวกเขาพบสิ่งแปลกๆมากมาย ต้นไม้เหี่ยวแห้ง นกตกลงมาตาย แสงแดดไม่สามารถส่องถึง และมีกลิ่นเหม็นคาวคล้ายศพ ที่นี่ดูน่ากลัวมาก พรานเสือคิดในใจ ที่นี่เป็นถิ่นของความชั่วร้าย เราต้องระวังให้มาก พรานเสือหยุดก่อนถึงถ้ำ เอาเครื่องรางออกมาจัดเตรียม ตาฉ่ำ ฟังให้ดี ข้างในถ้ำจะมีเวทมนต์คาถาอาคม ที่ทำให้เรามองเห็นภาพหลอน ต้องใจแข็ง และอีกอย่าง แม่นางขมสามารถอ่านใจได้ พวกเราต้องไม่คิดถึงแผนการของพวกเรา ให้คิดถึงสิ่งอื่นแทน ตาฉ่ำพยักหน้า พรานเสือถือปืนแก๊ปแน่น แม้ว่าจะยิงได้แค่ครั้งเดียว เพราะเขาเสกคาถาต้องห้ามใส่ปืนแล้ว หลังจากยิงออกไป ปืนก็จะแตกออกเป็นสองท่อนทันที แต่เขาตั้งใจจะสู้จนถึงที่สุด พวกเขาเดินเข้าไปในถ้ำ ใช้ไฟฉายส่องนำทาง ข้างในมืดสนิทและเงียบสงบ หลังจากเดินไปสักพัก พวกเขาเริ่มได้ยินเสียงประหลาด เสียงหัวเราะของผู้หญิง เสียงร้องไห้ของเด็ก และเสียงครางเสียงครวญ นั่นคือเสียงของสาวน้อย ที่แม่นางขมจองจิตไว้พรานเสือกระซิบ เมื่อเดินลึกเข้าไปอีก พวกเขาเจอห้องโถงใหญ่ มีแสงเทียนสีเขียวส่องไว้ ตรงกลางห้องมีผู้หญิงแก่ นั่งอยู่บนบัลลังก์ทำด้วยกระดูก นั่นคือแม่นางขม เธอมีผมยาวสีเงิน ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยย่น ดวงตาเรืองแสงสีแดง เล็บยาว คมกริบ รอบๆบัลลังก์มีกะโหลกศีรษะ และกระดูกต่างๆวางเรียงราย ยินดีต้อนรับพรานเสือน้อย เสียงของแม่นางขมแสนหวาน แต่ซ่อนความชั่วร้าย มันนานมาแล้วที่ไม่มีแขกมาเยือน วันนี้มีผู้คนมาให้ฉันเล่นด้วยเยอะเลย พรานเสือก้าวไปข้างหน้า แม่นางขม เธอได้ทำร้ายคนบริสุทธิ์ไปมากมายเหลือเกิน ข้าจึงมาเพื่อหยุดเรื่องราวนี้ แม่นางขมหัวเราะเสียงแหลม หยุดฉันเหรอ ฮ่าฮ่า ฮ่า ฉันมีอายุกว่า200 ปีแล้ว มีอำนาจมากมาย พวกเจ้าจะทำอะไรฉันได้ แม่นางขมยกมือขึ้น บนเสียงคาถาแปลกๆ ทันใดนั้นผีสาวน้อย3 ตัว ที่เป็นกระสือปรากฏขึ้น บินเวียนรอบๆพรานเสือ ตาฉ่ำมีสีหน้าตกใจ แต่พรานเสือไม่ตื่นตระหนก ยกไม้เท้าอาคมขึ้น อ่านมนต์ขับไล่ แสงสีทองส่องออกจากไม้เท้า กระสือทั้ง3 ตัวร้องเสียงดัง บินถอยห่างออกไป ฝีมือดีนี่ แต่ยังดีไม่พอ เธอหยิบหม้อใบหนึ่งขึ้นมา ในหม้อมีน้ำสีดำ เธอดื่มเข้าไปหนึ่งอึก ร่างของแม่นางผมเริ่มโตขึ้น สูงเป็น3 เมตร เล็บของเธอยาวเป็นดาบ ดวงตาเรืองแสงสีแดงเข้มขึ้น ตอนนี้ข้าพร้อมจะฉีกพวกเจ้าเป็นชิ้นๆ แม่นางขมวิ่งใส่พรานเสือ ด้วยความเร็วที่น่าตกใจ พรานเสือหลบออกไปข้างขวา ยกปืนแก๊ปขึ้นเล็ง แต่ว่าปืนจะยิงได้แค่นัดเดียว ก่อนยิงต้องมั่นใจว่าจะยิงไม่พลาด ระหว่างที่เขาลังเล แม่นางขมตีเล็บมือที่ยาวเหมือนดาบใส่พรานเสือ เขาใช้มีดอาคมสกัดกั้น เสียงแคล้งดัง มีดกับเล็บชนกัน พรานเสือถูกผลักไปชนกำแพงถ้ำ พรานเสือ ตาฉ่ำตะโกนพร้อมกับวิ่งเข้าไปช่วย ใช้ไม้เท้าอาคมที่ตกอยู่ข้างๆจี้ใส่แม่นางขม แม่นางขม หัวเราะ จับไม้เท้าด้วยมือเปล่า แต่ไม้เท้าไฟลุกพรึบ ไฟไม่ใส่มือเธอ อุ่นๆเท่านั้นเอง นางกล่าวพร้อมกับเปิดปากกว้าง ลมหายใจสีดำพุ่งออกมา พรานเสือใช้ผ้าเหลืองปิดจมูก พร้อมกับหลบไปทางซ้าย ตาฉ่ำใช้น้ำมนต์สะ ตาฉ่ำหยิบขวดน้ำมนต์ที่หลวงพ่อให้มาออกมา เทลงบนมีดอาคม มีดเรืองแสงสีฟ้าสว่าง เขาส่งมีดให้พรานเสือ พรานเสือรู้สึกมีแรงใหม่ เขาลุกขึ้นยืน แม่นางขม ฉันจะไม่ให้เธอ ไปทำร้ายใครอีก เขาวิ่งใส่แม่นางขม ด้วยความเร็วสูง มีดอาคมในมือส่องแสง แม่นางขมยกเล็บขึ้นสกัด แต่คราวนี้มีดอาคมมีพลังมาก เล็บของเธอถูกตัดขาด อา เจ้าหนูน้อย แม่นางขมโกรธมาก เธอใช้มือที่เหลือ ตบหน้าอกพรานเสือ พรานเสือกระเด็นไปไกล แต่เขายังไม่หมดสติ ลุกขึ้นเตรียมโจมตีอีกครั้ง ตาฉ่ำเห็นโอกาส แกเอาทรายเสกออกมา ขว้างใส่แม่นางขม ทรายเสกกระจาย แม่นางขมเมื่อถูกทรายเสก ร่างของเธอเริ่มหดเล็กลง ไม่ ไม่ได้ เธอพยายามอ่านคาถาสวนกลับ แต่พรานเสือไม่ให้โอกาส รีบท่องคาถาเสียงแผ่วเบา แต่ทรงพลัง ด้วยอำนาจพระพุทธเจ้า ด้วยพลังธรรมะ จงให้ปีศาจนี้ถูกผนึก แม่นางขมร้องเสียงแหลม ร่างของเธอเริ่มแตกเป็นรอยร้าว เหมือนเครื่องปั้นดินเผา พรานเสือ ตอนนี้เลย ใช้มีดแทงหัวใจของเธอ พรานเสือไม่รอช้า เขาเหวี่ยงมีดอาคม ไปที่หัวใจแม่นางขม มีดแทงเข้าไปลึก แม่นางขมตะโกนร้องเสียงดัง แล้วล้มลงนิ่ง แสงสีดำหลั่งไหลออกจากร่าง และหายไปในอากาศ เมื่อแม่นางขมตายแล้ว ถ้ำเริ่มสั่นสะเทือน หินตกจากเพดาน พรานเสือ ถ้ำจะพัง รีบออกไปก่อน พวกเขาวิ่งออกจากถ้ำ พอออกมาทัน ถ้ำก็พังทลายลงมา ตาฉ่ำและพรานเสือ นั่งหายใจหอบบนหินใหญ่ รู้สึกเหนื่อยมาก จบสักที ตอนนี้สมใจและหญิงสาวคนอื่นๆ คงหายจากมนต์ดำต้องสาปแล้ว แต่พรานเสือดูกังวล พร้อมกับกล่าวว่า ยังไม่หมดปัญหาหรอกข้ารู้สึกว่า แม่นางขมเป็นแค่ลูกศิษย์ อะไรนะ ตาฉ่ำพูดพร้อมกับทำสีหน้าไม่เชื่อ แม่มดตัวจริงยังอยู่ หลวงพ่อเสาเคยเล่าให้ฟังว่า แม่มดหมอผีตัวจริง ชื่อยายฟ้าร้อง อาศัยอยู่บนยอดภูเขาในป่าดงพญาไฟ ห่างจากที่นี่ไปเป็น100 กิโลเมตร ตาฉ่ำตกใจหนักขึ้นอีก พร้อมกับถามว่า แล้วแม่นางขมที่เราฆ่าไปล่ะ พรานเสือหน้านิ่งพร้อมกับตอบว่า มันเป็นแค่ตัวแทนที่ ยายฟ้าร้องสร้างขึ้น เพื่อออกมาเก็บพลังชีวิตของหญิงสาว และหาเลือดเนื้อไปเติมความแข็งแกร่งให้กับมัน จู่ๆเสียงหัวเราะดังขึ้น จากท้องฟ้า เก่งมากเลยพรานเสือ รู้เรื่องของข้าดีนี้ เสียงหัวเราะของผู้หญิงแก่ ดังก้องไปทั่วป่า แล้วก็มีหมอกควันสีดำร่วงลงมา จากเมฆบนท้องฟ้า ควันรวมตัวเป็นร่างผู้หญิง แก่กว่าแม่นางขมมาก ผมขาวโพลน ใบหน้าเหี่ยวย่น ตาเป็นสีเงิน ข้าคือยายฟ้าร้อง นางฟ้าแห่งความมืด อายุมากกว่า500 ปีแล้ว ยายฟ้าร้องท่านเคยเป็นนางฟ้าที่อยู่บนสวรรค์ ทำไมมาทำร้ายมนุษย์แบบนี้ ยายฟ้าร้องหัวเราะเบาๆ ข้าเป็นนางฟ้าที่เบื่อสวรรค์ เบื่อความดีความสุข ข้าต้องการความชั่วร้าย อยากเห็นความทุกข์ของมนุษย์ และเจ้าก็เข้าใจถูกต้องแล้ว ข้าใช้แม่นางขมเป็นเครื่องมือ เพื่อเก็บพลังชีวิตของสาวน้อย มาเติมความแข็งแกร่งให้ข้า พรานเสือยกมีดอาคมขึ้น แต่มีดไม่มีแสงแล้ว หมดพลังไปหมดแล้ว แต่ก็ตะโกนด้วยเสียงอันดังว่า ยายฟ้าร้องพวกเราจะไม่ให้ท่านทำร้ายใครอีก ยายฟ้าร้องหัวเราะดัง ด้วยอาวุธที่หมดพลังเหรอ ตาลุงแก่ๆ กับ พรานหนุ่มไร้ประสบการณ์นี่นะที่จะมาปราบข้า เธอยกมือขึ้น ฟ้าร้องเสียงดัง มีฟ้าผ่าลงมา แต่ไม่โดนพรานเสือ มันผ่าลงไปตรงทางด่านข้างหลังพรานเสือ เหมือนกับถูกดูดไปทางนั้น พรานเสือหันมองตามไป หลวงพ่อเสา หลวงพ่อมาได้อย่างไร ท่านตามมาช่วยพวกเราแล้ว หลวงพ่อไม่ตอบเพียงแค่พยักหน้า ท่านปิดตานั่งลงทำสมาธิ ท่องคาถาเสียงนุ่มสุขุม ฟ้าที่ผ่าลงมา เมื่อโดนร่างหลวงพ่อ กลับกลายเป็นแสงสีทอง ล้อมรอบตัวท่าน ยายฟ้าร้อง ตกใจ เป็นไปไม่ได้ เจ้าเป็นแค่พระธรรมดา หลวงพ่อเสาลืมตาขึ้น ในดวงตามีแสงสีทอง ยายฟ้าร้อง ข้าไม่ใช่พระธรรมดา ข้าเป็นตัวแทนของพระโพธิสัตว์ ที่มาเกิดในโลกมนุษย์ มาเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ทุกข์ใจ ร่างของหลวงพ่อเสา เริ่มเรืองแสงสีทอง ลอยขึ้นจากพื้น ข้ามาที่นี่ เพราะรู้ว่า ยายฟ้าร้องจะมาทำร้าย ผู้คนบริสุทธิ์ พรานเสือ ตาโต ไม่เชื่อสิ่งที่เห็น หลวงพ่อเสาที่เขาคิดว่า เป็นแค่พระธรรมดาตามชนบท กลับเก่งกล้าสามารถขนาดนี้ ยายฟ้าร้องเริ่มกลัว ไม่ใช่ ข้าไม่เชื่อ เธอใช้พลังทั้งหมด เรียกงูไฟออกมา งูไฟมีความยาวกว่า 20 เมตร ดวงตาเป็นสีแดง เกิดเสียงลั่นดังสนั่นป่า งูไฟพุ่งใส่หลวงพ่อเสา พ่นไฟใส่ท่าน แต่หลวงพ่อเสายกมือขึ้น ไฟกลายเป็นดอกบัว ใสๆ สวยงาม พร้อมกับกล่าวต่อไปว่า ด้วยพลังเมตตา ข้าขอเปลี่ยนความโกรธเป็นความรัก ความชั่วเป็นความดี งูไฟหยุดโจมตี ดวงตาสีแดงเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน ส่ายหัวอย่างอ่อนโยน แล้วงูไฟก็สลายหายไป ยายฟ้าร้องทรุดตัวลงนั่ง ข้าแพ้ ยายฟ้าร้องหลวงพ่อเสาพูดเบาๆ ท่านไม่จำเป็นต้องชั่วร้าย ความเหงาความเศร้า สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ลองมองดูความงาม ของโลกมนุษย์ ความรักความเสียสละ ความดีที่มีอยู่ ยายฟ้าร้องหลั่งน้ำตา ข้าเหงามานานแล้ว ข้าต้องการเพื่อน แต่ไม่รู้วิธี พรานเสือยื่นมือออกไป มาเถอะยายฟ้าร้อง เราช่วยกันสร้างความดี ช่วยกันดูแลโลกใบนี้กัน ยายฟ้าร้องยื่นมือออกไป จะแตะตัวหลวงพ่อเสา แต่ยังไม่ทันได้สัมผัสตัวหลวงพ่อเสา ทันใดนั้นแสงสีทองและแสงสีเงิน ผสมผสานกัน ล้อมรอบพวกเขา ข้าจะไม่ทำร้ายมนุษย์อีกแล้ว ข้าจะช่วยปกป้องพวกเขา หลวงพ่อเสายิ้ม พร้อมกับพูดขึ้นว่า ขอบคุณยายฟ้าร้อง ยายฟ้าร้องหันมาหาพรานเสือ หนุ่มน้อยข้าขอโทษ ที่ทำให้เธอลำบากใจ พรานเสือ ยกมือไหว้ยายฟ้าร้อง ผมให้อภัยครับ ที่สำคัญทุกคนปลอดภัยแล้ว ยายฟ้าร้องโบกมือ เสียงเบาๆดังขึ้น ข้าจะไปแล้ว แต่จะคอยดูแลผู้คนในหมู่บ้านทุกคน เธอกลายเป็นควันสีเงิน ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า และหายไป หลวงพ่อเสากลายเป็นรูปร่างปกติ เดินทางกลับกันเถอะพรานเสือ ชาวบ้านคงรอฟังข่าวอยู่ ระหว่างทางกลับ พรานเสืออดใจในความสงสัยไม่ไหว ถามหลวงพ่อเสา หลวงพ่อครับ จริงๆแล้ว ท่านเป็นใครกันแน่ครับ หลวงพ่อเสายิ้ม ข้าเป็นแค่พระธรรมดา ที่มีใจรักความดี เมื่อไหร่ที่ใจเรามีแต่ความดี เราก็จะมีพลังในการสู้ความชั่ว แต่หลวงพ่อ ท่านลอยได้ และเปลี่ยนไฟเป็นดอกบัวได้ นั่นคือพลังแห่งศรัทธา เมื่อเราเชื่อในความดี มีสติปัญญาแน่วแน่ ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นได้ พรานเสือเข้าใจแล้ว ว่าทำไมหลวงพ่อเสา ถึงเป็นที่เคารพของชาวบ้าน เมื่อพวกเขากลับถึงหมู่บ้าน ชาวบ้านออกมาต้อนรับ อย่างยินดี ผู้ใหญ่บ้านนะ วิ่งมาหา หลวงพ่อ พรานเสือ ตาฉ่ำ เป็นอย่างไรบ้าง เรื่องผีกระสือจบแล้ว หลวงพ่อเสาตอบ ชาวบ้านเฮ สนั่น ในความยินดี นางสมใจที่หายป่วย วิ่งมาหาพรานเสือ พี่พราน ฉันรู้สึกดีขึ้นแล้ว ไม่มีคำสาปมนต์ดำติดตัวฉันแล้ว พรานเสือดีใจมาก ดีแล้ว สมใจ ตอนนี้เธอปลอดภัยแล้ว สาวน้อยอีก3 คน ที่เป็นกระสือมาก่อน ก็กลับมาปกติ พวกเธอมาหาพรานเสือ เพื่อขอบคุณ ขอบคุณที่ช่วยพวกเรา ถ้าไม่มีพี่เราคงต้องเป็นผีตลอดไป ความสุขแผ่ขยาย ไปทั่วหมู่บ้าน1 เดือนต่อมา หมู่บ้านบางกลอยกลับมาเป็นปกติ ไม่มีผีกระสือ ไม่มีเสียงแปลกๆในยามค่ำคืน หนูนาก็กลับมามีจำนวนปกติ พรานเสือยังคงเป็นพรานที่เก่ง แต่เขาไม่ได้ใช้ปืนแก๊ปแล้ว เพราะปืนแตกเป็น2ท่อน หลังจากยิงกระสือ เขาใช้หน้าไม้ยิงสัตว์แทน เป็นวิธีที่ไม่ทำร้ายป่าและสัตว์ป่า หลวงพ่อเสายังคงสอนธรรม ให้ชาวบ้านฟัง ทุกวันพระ ท่านมักจะเล่าเรื่องราวที่ผ่านมา ให้เด็กๆฟัง สอนให้พวกเขามีใจดี และกล้าหาญ ผู้ใหญ่น่าภูมิใจมาก ที่มีคนดีๆเช่นนี้ ในหมู่บ้าน นางสมใสกับพรานเสือ เริ่มมีความรู้สึกดีๆต่อกัน เธอมักจะมาส่งข้าวปลา ให้พรานเสือทุกวัน พรานเสือก็รู้สึกดี กับความเอาใจใส่ของเธอ วันหนึ่งพรานเสือ ไปพูดกับพ่อของสมใจ ลุงครับผมขอแต่งงาน กับสมใจได้ไหม พ่อของสมใจยินดีมาก ได้สิพรานเสือ ลุงก็อยากได้เขยคนดีๆ อย่างหนู ในวันที่จัดงานแต่งงาน ชาวบ้านมาร่วมงานกันเต็มบ้าน ผู้ใหญ่น่ะเป็นประธานฝ่ายชาย ยายฟ้าร้องที่กลับใจเป็นคนดี ส่งของขวัญมาให้ คือดาวดวงเล็กๆ ที่จะปกป้องคู่บ่าวสาว ไปตลอดชีวิต คืนนั้นท้องฟ้าใส ดาวดวงหนึ่งส่องแสงเป็นพิเศษ เหนือบ้านของพรานเสือ เสียงเพลงแผ่วเบา ของยายฟ้าร้องดังมาจากท้องฟ้า ความรักความดี เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ เอาชนะความชั่วร้าย นำพาสันติสุข หลวงพ่อเสายืนดูดวงดาว ยิ้มเบาๆ ทุกอย่างกลับดีแล้ว ความสงบกลับมาสู่หมู่บ้านแล้ว มีดอาคมที่พรานเสือใช้ ถูกเก็บไว้ที่วัด เป็นเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์สำหรับคนรุ่นหลัง ปืนแก๊ปที่แตกเป็นสองท่อน ถูกฝังไว้ใต้ต้นโพ พร้อมคำสาปที่ว่า จะใช้ได้อีกครั้ง เมื่อความชั่วร้ายกลับมา แต่หลวงพ่อเสาเชื่อว่า ไม่มีวันที่ต้องใช้อีกแล้ว เพราะความดีได้ชนะ และความรักได้เบ่งบาน และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดsubscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เขียนด้วยนะครับ